การทดลอง Compaction Test แบบสูงกว่ามาตรฐาน นำตัวอย่างมาทำให้แห้งโดยวิธีตากแห้ง แล้วใช้ค้อนยางทุบให้ก้อนหลุดจากกัน และร่อนผ่านตะแกรงเบอร์สี่ ถ้าใช้แบบขนาดเล็ก ให้ใช้มวล สามพัน กรัม สำหรับการทดลองหนึ่งครั้ง หากใช้แบบขนาดใหญ่ ให้ใช้มวล หกพัน กรัม สำหรับการทดลองหนึ่งครั้ง เติมน้ำลงไป โดยปกติมักเริ่มต้นที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าปริมาณน้ำที่ให้ความแน่นสูงสุด ทำการคลุกเคล้าตัวอย่างให้ผสมกับน้ำ จนผสมเข้ากันได้ดี แบ่งตัวอย่างใส่ลงในแบบซึ่งมีปลอกสวมเรียบร้อย โดยประมาณให้ดินแต่ละชั้นเมื่อบดทับแล้วมีความสูงหนึ่งในห้าของมูล ทำการบดทับโดยค้อน จำนวน ห้าสิบหก ครั้ง ดำเนินการบดทับจนได้ตัวอย่างที่ทำการบดทับแล้วเป็นชั้นๆ จำนวน ห้า ชั้น เสร็จแล้วถอดปลอกออก ใช้เหล็กปาดแต่งหน้าให้เรียบเท่าระดับของตอนบนของแบบ กรณีมีหลุมบนหน้า ให้เติมดินตัวอย่าง แล้วใช้ค้อนทุบให้แน่นพอควร นำไปชั่งจะได้มวลของดินตัวอย่าง และมวลของแบบ หักมวลของแบบออกก็จะได้มวลของดินตัวอย่างเปียก นำดินใส่กระป๋องอบดิน เพื่อนำไปทดลองหาปริมาณน้ำในดิน ทำการทดลองซ้ำ โดยเพิ่มน้ำขึ้นอีกครั้งละ สองเปอร์เซ็นต์ จนกว่าจะได้ความแน่นลดลง จึงหยุดการทดลอง หรืออาจลดน้ำที่ผสม ในกรณีที่เมื่อเพิ่มน้ำแล้วได้ความแน่นลดลง เพื่อให้เขียนเคิร์ฟได้ เสร็จแล้วให้นำตัวอย่างทั้งหมดเข้าตู้อบ เพื่อหาค่ามวลของดินตัวอย่างเปียก